ต้องได้รับพระราชทานนะ ไม่ใช่ใครๆมีเงินก็ซื้อได้
อืม
ซื้อได้คือซื้อผ้าลายนอกอย่างมาใช้ได้
ค่ะเราอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมพิเศษก็คือเราจะมาเรียนรู้กันว่า ในสมัยก่อนเนี้ยชาวอยุธยาเนี่ยเขานุ่งห่มกันอย่างไรนะคะ โดยวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะ แขกรับเชิญเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของอยุธยา แล้วก็การนุ่งห่มแบบอยุธยาเป็นอาจารย์พิเศษ ซึ่งสอนเกี่ยวกับการนุ่งห่มแบบอยุธยาโดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับแขกรับเชิญของเราเริ่มค่ะ
สวัสดีครับ ดลมงคลประภัสสุรพงศ์ครับ ก็ วันนี้เราจะ มาเรียนรู้เรื่องผ้าลายอย่าง อยุธยากันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผ้าลายอย่างก็คือผ้าผ้านุ่งหรือผ้าที่ใช้ในราชสำนักนะครับ บอกว่าอันนี้คือใช้ในราชสำนักก่อนนะครับ เพราะว่าเราอะสั่ง ให้แขกเนี่ยก็คืออินเดียทำมาให้เรา ตามที่เราสั่งก็คือ เขียนตัวอย่างไปว่าให้ลวดลายเป็นแบบนี้ เขียนกลับมาเป็นแบบนี้ อย่างเช่นนะครับ ลายแรกเนี่ยเราเรียกว่า ลายพุ่ม นะครับ พุ่มข้าวบินเทพนมนะครับ การแย่งครุฑ เป็นครุฑครุฑผ้านะครับครุฑกลางปีกนะครับ อันเนี้ยก็คือเป็นผ้าทันสมัยอยุธยา ซึ่ง เรา ค้นพบเจอเนี่ยเป็นผ้าผืนเลยอยู่ที่วัดย่านอ่างทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ที่อำเภอผักไห่นะครับ ชื่อวัดย่านอ่างทอง อันนี้ก็คือเจอแบบนี้เลยนะครับ
แล้วเราก็เรียนแบบลายผ้านี้
แล้วเราก็เรียนแบบลายผ้านี้โดยเฉพาะที่ว่าผ้าผืนนี้นะครับ ก็คือว่า ผืนนี้ ทำตามตัวอย่างของเดิมทั้งหมด คือไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ปรุงสีไม่ได้อะไร คือ มันซีดยังไงก็ทำมาตามแบบเลยนะครับ มันก็เลยเป็นลักษณะนี้ นะครับ
ตัวแบบเนี่ยเราได้มาจากไหนคะ
ตัวแบบก็คือหมายถึงตัวผ้าใช่ไหมครับ
ตัวแบบที่เราจะมาทำเนี่ย ใช่ตัวผ้าที่เราจะมาทำ
ตัวผ้าตัวผ้าผืนจริงเนี่ยอยู่ที่วัดย่านอ่างทอง
ค่ะ วัดย่านอ่างทองยังเก็บไว้อยู่ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่
ใช่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ อยู่ที่วัดย่านอ่างทองอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดอยุธยาค่ะ
นะครับ แล้วก็อาจารย์เศรษฐมันกาญจนกุลเนี่ยก็เลยเห็นว่ามันเป็นหลักฐานของ ของผ้าลายอย่าง สมัยอยุธยาตอนปลายเนี่ยนะครับ ก็คือ ลวดลายต่างๆเนี่ยค่อนข้างคมชัดแล้วก็เลยทำออกมาแต่ว่าผืนผ้าผืนที่เห็นเนี่ยคือที่เราทำเนี่ยเราทำออกมาตามแบบที่เราค้นพบณเวลาที่เราไปเห็นตอนนั้นคือยังไม่มีการปรุงสียังไม่มีการวาดเส้นใหม่ คือถ่ายยังไงมาอย่างนั้นเลยนะครับ แม้กระทั่งรอยที่มันเป็นสีไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็จัดมาตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ผ้าผืนนี้มีกรวยเชิงนะครับ ก็คือมีกรวยเชิง ทั้งหมดกรวยเชิงสามชั้นนะครับ
ตรงบริเวณนี้เขาเรียกกันว่ากรวยเชิง
ระบุว่า ใช่ครับส่วนนี้เรียกว่ากรวยเชิง สมมติถ้าเกิดเราจะเรียนรู้เรื่องผ้าเนี่ยนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่าผ้าทั้งผืนเนี่ย นะครับ ส่วนบนสุด ตรงนี้นะครับตรงนี้ เรียกว่าสังเวียนสังเวียนนี่คือจะแล่นไปรอบผ้ารอบผืนผ้านะครับ เป็นสังเวียนรอบผืนผ้านะครับหัวท้ายนะครับ ส่วนตัวสีดำตรงนี้ จะมีเป็นเป็นเป็นเส้นเล็กๆนะครับ อันเนี้ยเราเรียกว่าช่องแทงท้อง ช่องแทงท้องนะครับแล้วส่วนที่เป็นตรงนี้ที่เป็นลายทั้งผืนเนี่ย นะครับเป็นลายหมดเลยเนี่ยเราเรียกว่าท้องผ้า เรียกว่าท้องผ้า นะครับส่วนนี้ ตรงนี้ เรียกว่าหน้ากระดาน แล้วตรงนี้เราเรียกว่ากรวยเชิง นะครับเพราะฉะนั้นผ้าผืนนี้มีกรวยเชิงทั้งหมดสามชั้น นะครับก็บ่งบอกว่าผู้ที่เป็นเจ้าของผ้าผืนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา นะครับ หรือหรือผ้าผืนนี้นะครับถ้าสมมุติว่าไปอยู่ที่คนธรรมดาพวกขุนนางก็ถือว่าเป็นผ้าพระราชทานอย่าลืมว่าพระมหากษัตริย์สมัยก่อนนะครับ เวลาถูกใจใครขึ้นมาเนี่ย คือให้ก็ให้ง่ายๆเพราะฉะนั้นถามว่าคนที่ได้รับ จะได้ใส่สักกี่ครั้งในชีวิต นะครับ คือให้ไป เป็นเกียรติยศ เอาไปบูชานะครับเวลาไม่ใส่ต้องพับห่อผ้าแล้วก็ใส่พานไว้บูชานะครับแต่เวลามาใส่ก็คือในงานพระราชพิธีหรืองานที่ ต้องเต็มยศเนี่ยถึงจะได้ใส่นะครับไม่ใช่ใส่ลากถูไปทุกวันทุกวัน
ผ้าอะไรอย่างเนี่ยทั้งผู้ชายผู้หญิงใส่ได้เหมือนกันหมด
ใส่ได้ครับแต่ว่ามันก็จะมีชั้นของผ้า ว่า ยศไหนชั้นไหนนะครับ
อืม
อย่างเงี้ย เราเรียกว่าเป็นผ้าของ ชั้นพระมหาพระวงศานุวงศ์ขึ้นไปนะครับ พระองค์เจ้าอะไรอย่างเงี้ยผ้าลาย ย่อมุมไม้สิบสองสลับสิบหก นะครับหรือเราเรียก
อันนี้คือสิบหก
ใช่ครับแล้วก็สลับด้วยสิบสองใช่ครับอันนี้เราเรียกว่าลายราชวัตร
อันนี้สิบสอง
นะครับ ลายราชวัตร ก็มีกรวยเชิง อันนี้กรวยเชิงสองชั้นนะครับ นี่เป็นระดับขุนนางหรือว่าชั้นหม่อมเจ้าลงมาก็ได้
กรวยเชิงเนี่ยบอกฐานะไหมความแต่อ่า
บอกฐานะครับใช่ สองชั้นสามชั้นสองชั้นชั้นเดียว
อ่า
ไม่เหมือนกันครับผมส่วนผืนนี้ อันนี้เนี่ย เป็นผ้าผู้ชายนะครับแต่ผู้หญิงก็ใช้ได้แต่สังเกตไหมว่าทำไมมันมีสีฟ้า
อ่า
สีฟ้า สิ่งตอนที่ค้นพบสีก็คือสีฟ้านี้เหมือนกันนะครับ สีนี้เลย บอกว่าสีฟ้าเนี่ยเป็นสีที่มีราคาแล้วก็ย้อมยากมากในสมัยอยุธยา เป็นจัดเป็นสีที่แบบว่าชนชั้นสูงเท่านั้นเราดูลายเราก็รู้แล้วครับ นะครับเป็นลายราชวัตรเทพนมก้านแย่งเทพรัม นะครับ เป็นลายราชวัตรอ่าลายนิยมเลยแล้วก็มีเทพนมสีทิศ มีก้านแย่งเทพรัมนะครับ แล้วดูตรงตรงนี้นะครับที่สังเวียนนะครับก็จะมีลาย กินรีกินรีลำ เป็นลายกินรีก้านขด อยู่ตรงนี้ นะครับ อย่างเงี้ยลายอย่างเงี้ยเราเรียกว่าลายก้านขด นะครับเป็นกินรีก้านขด สองชั้น อีกเลยเชิงสองชั้น นะครับอันนี้ก็คือเป็นระดับ พระองค์เจ้าลงมาหรือหรือพระมเหสีเทวีอะไรเงี้ยได้
ชั้นสูงสุดกี่ชั้น
สาม
สามชั้นแล้วก็ลดหลั่นลงมา
ครับ ดันลดหลั่นลงมานะครับเนี่ยมันก็จะเป็น รูปแบบของมันนะครับก็มีเห็นไหมหน้ากระดานช่องแทงท้องท้องผ้าสังเวียนสังเวียนตัวนี้เนี่ยสวยมากเป็นรูปกินรีก้านขด นะครับซึ่งผ้าเหล่านี้เนี่ย มันก็คืออันนี้เนี่ยที่พบเนี่ยมันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของมันนะครับ อันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ของผ้าเดิมนะครับ ตัวกรวยเชิงเนี่ย ของผ้าเดิมเนี่ยเขาจบแค่นี้ จบแค่ลายตรงนี้
ค่ะ
อ่าลายลายนี่ครับเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
คือล้อมรอบ เป็นผ้า บางคนก็มานุ่งแต่บางคนเป็นผ้าปูราดก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าเพื่อความสวยงามเห็นความสวยงามของของผ้าแล้วอ่ะเสียดายที่ไม่มีกรวยเชิงอาจารย์เศรษฐมันก็เลย
ก็เลยต่อกลวยเชิงอ่า
เติมอ่าต่อกรวยเชิงขึ้นมาใช่ครับผม
อ๋อค่ะ
ครับผมทีนี้เราก็จะมาดูผ้าอีกชนิดหนึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสมัยรัตนโกสินทร์แล้วครับ มีสังเวียนนะครับ มีสังเวียนแต่ว่า เล็กมากนะครับ แล้วก็ มีกรวยเชิงชั้นเดียว อันเนี้ย และเป็นชั้นที่ต่ำที่สุด
อ๋อ
ครับผม
นี่ก็คือสังเวียนเล็กเล็กนิดเดียว
เล็กนิดเดียว นะครับเล็กนิดเดียว แล้วก็มีกรวยเชิงชั้นเดียวผ้าที่เป็นกรวยเชิงชั้นเดียวเนี่ยส่วนมากก็จะอยู่ในพวกที่เป็นหม่อมหม่อมเจ้าหรือพระองค์เจ้าเออหม่อมเจ้าหรือหม่อมราชวงศ์หม่อมอะไรพวกนี้ลงหม่อมหลวงหรือแม้กระทั่งนางกำนัลก็ประมาณนี้เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีสังเวียน มีแค่กรวยเชิงชั้นเดียว ครับ
มีกำหนดไหมคะว่าลายเนี้ยเฉพาะเจ้านาย
อ๋อมีมีที่จะกำหนดก็คือลายครุฑลายเทพ ลายเทพถุงสูงอะนะครับ อันนั้นอ่ะจะเป็นเจ้านายเท่านั้นครับผม
คนธรรมดาสามารถใส่ได้ไหมคะผ้าลายอย่าง
หัวขาดสิครับ <chuckles> เขาว่ามันต้องได้รับพระราชทานนะไม่ใช่ใครๆมีเงินก็ซื้อได้
โอ้ อืม
ซื้อได้คือซื้อผ้าลายนอกอย่างมาใช้ได้
ลายนอกอย่างคือ
ครับ คือลายที่แขกทำเลียนแบบผ้าลายอย่าง
แล้วมาขายทั่วไป
แล้วมาขายทั่วไป
อ๋อแบบที่แม่การะเกดนุ่ง
ครับ อาใช่ครับก็คือส่วนมากจะเป็นลายพันธุ์พฤกษาลายก้านขดอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ว่าจะเป็นลายแบบว่าอ่า
อ่า อ่า
สีหราชลายเหมราชอะไร
อันนี้ไม่ได้ถือเป็นชั้นสูง
ลาย จะอ่าลายเหมหิมพานต์อย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
ครับ
อันนี้คือผ้าลายอย่างนะคะมีมีหลายหลายลายหลายลวดลายนะคะสำหรับใครที่จะแต่งแบบอยุธยานะคะ ค่ะที่นี่นะคะ นอกจากจะมี ผ้าลายอย่างแล้วก็สบายนะคะเครื่องประดับสำหรับผู้หญิงแล้วเนี่ยก็ยังมีชุดสำหรับผู้ชายด้วยนะคะ อ่า นะผู้ชายสนใจจะแต่งกายแบบอยุธยาก็ได้โอ้เสื้อสวยมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเสนากุฎ เสื้อเสนากุฎเนี่ย นะคะเป็นเป็นเสื้อแบบอยู่ในยุคสมัยอยุธยาเลยนะคะ